ราคาบิตคอยน์ศุกร์ที่สี่พฤศจิกายน ครับ บี ที ซี อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน อี ที เอช อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ครับอยู่ที่ สี่สิบเก้า เอ็กซ์ อาร์ พี สิบเจ็ดจุดสาม ยู เอส ดี ที สามสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง เอ ดี เอ สิบห้าจุดสามสอง เหรียญซิล หนึ่งจุดหนึ่ง ไอ โอ เอส ที สี่สิบ ศูนย์จุดสี่สอง เจฟิน สิบแปดจุดห้าเก้า ด็อกคอย สี่จุดห้า นี้ราคาก็ ลงมาหลายตัวนะครับผมวันนี้ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ราคา เราซื้อไว้ ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสี่ โอ พี สี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง อัปเดตกระเป๋าตังของเราวันนี้ จะอยู่ที่เท่าไหร่ เก้าพันสองร้อยสิบหก บาท โอ้กระเป๋าตังลดลงมานะ เมื่อวานจาก จากเมื่อวาน ร้อยกว่าบาท สองร้อย ลดลงมา ครับ เรามาดู กราฟ กราฟบิตคอยน์สิ ลงมาแบบไหน มีโอกาสจะขึ้น ได้อีกรอบหรือไม่ ตามเฟรม โอ้ มีแรงเทขายเยอะอยู่นะครับผม time frame สิบห้า นาที สามสิบ นาที ยังมีแรงถ้าจะลงมาอีกได้อีกนะครับ นี่ time frame สี่ชั่วโมง อืม ก็ยังมีแดง อยู่นะครับ มีการเทขายลงมาเรื่อยๆอยู่ ดูว่าจะลงไปถึงไหนครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผม เราจะมาอัปเดตกันทุกวันจะได้ย้อนไปดูได้ว่า ราคามันขึ้น แต่ละวันเท่าไหร่ลงเท่าไหร่มันจะเป็นขาขึ้นหรือยัง หรือว่ายังจะลงลงไปอีก ครับ ครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม